เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาสอบหมอนะครับ
ก็เป็น
ก
จะมาเป็น็เชิงฟรีแลนซ์เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ใช่ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ตอนนี้ผมมาสอบหมอนะครับก็เป็นเซิร์
อาทิตย์แรกขอให้ครบๆก่อนได้ไหม
ฟเดียวนะครับ เซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยแหละเพิ่งออกตำรวจมาเมื่อกี้นี่เลยนะ แล้วอยากมาเป็นหมอเลยอะนะครับ ทุกคน พร้อมยังอะ
ไม่ได้ใส่ยศมา
ไม่ไปไหนล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับพร้อมพร้อมยังครับพร้อมยัง
มันผ่านไปแล้วไม่เอา
ผมนี่อยากเป็นหมอทันทีเลยอะครับ ตอนเนี้ย นะท่านผู้ชมนะฮะ ก็คือผมเพิ่งออกตำรวจมาแล้วอยากมาเป็นหมอเลยอะหงุดหงิดอยากเป็นหมอครับ ตอนนี้ก็รอเขาเตรียมความพร้อมนะครับ
แล้วมาสมัครมามันผ่านแล้ว
นะครับท่านผู้ชม อ่ะพร้อมยังอะ
ขอรอคุณเดียวฮัลโหล
เอาเหรอ
ผมต้องถามคุณว่าคุณพร้อมหรือยัง
เอาเหรอ เอาอันนี้เริ่มสอบยังอะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่อ F นะผมก็วันนี้ก็มาสอบหมอก็พร้อมแล้วครับ ต่อเลยครับรออะไรล่ะครับ
คิดว่า
เอาไปครับ
จะเล่นเยอะแค่ไหนครับ
ผมว่าเซิร์ฟนี้เหรอครับ ผมว่าผมก็เล่นเยอะอยู่นะครับเซิร์ฟนี้
ต้องเอาต่อวันด้วย
ต่อวันก็ประมาณ4-5-6 ชั่วโมงครับ ถ้าผมเล่นจริงๆนะ เล่นยาวๆเลยประมาณนี้เซิร์ฟอื่นผมก็เล่นบางครั้งครับเวลาเบื่อเวลานู่นนี่นั่น
เล่นเซิร์ฟอื่น
เวลาหมอเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็มีเวลาให้เซิร์ฟนี้อยู่แล้วครับ
หมอใหม่เอฟ แล้วทำไมถึงอยากเป็นหมออ่ะเพิ่งออกตำรวจไม่ใช่เหรอ
ที่ทำไมอยากเป็นหมอ ผมเห็นว่าอาชีพหมอเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบอาชีพบริการครับ ก็อยากมาบริการประชาชนดูแบบทุกคน แล้วแบบขับรถบ้างชิวๆบ้างเป็นตำรวจมันผมเป็นตำรวจมาก็รู้พอรู้อยู่ว่าหมอเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
กดหมอได้ไหมกดหมอ
ได้ครับได้
เอาเป็นข้อๆได้ไหม
ได้ครับเราข้ออะไรดีครับ
เอาสักห้าข้อนะพูดมา
<laughs> 5 ข้อเลยเหรอครับ
ห้าข้อเลย
ได้ ก็หมอก็ถ้าสมมติว่าโดนโจรจี้ก็ต้องพก med kit อย่างน้อย20 med kit ขั้นต่ำ med 20ครับ แล้วหมอครับถ้า ต้องเขาเรียกว่าอะไรหมอถ้าแบบมีต้องมีโจรต้องมีหมอในเซิร์ฟ3คนถึงจะจี้หมอได้ตำรวจถ้าจะเอาหมอเข้าเขตเคอร์ฟิว ก็ ต้องดูแลหมอดีๆ แต่ถ้าหมอตายในเขตเคอร์ฟิวตำรวจก็ต้องเสียให้หมอ300,000 บาท ทุกกรณีนั่นแหละครับ อันนี้พูดวินัยด้วยได้ไหมครับ
พูดเลยเอาที่เข้าใจ
โอเควินัยหมอก็คือหมอต้องพกหมอต้องห้ามพกปืนกลหนักก็พกได้แต่ปืนกลเบาไฟฉายอะไรพวกนี้ครับห้ามพกอาวุธมีดอะไรพวกนี้ หมอนะครับก็ห้ามแจก med kit ด้วย อันนี้ห้ามแจกอยู่แล้วเป็นวินัยหมอห้ามแจกแจกนี่คือโดนแบนแน่นอนจำได้
ครับ
ครับผมและกฎหมอก็นึกก่อนนะครับ ขอเวลา10 วิ
นึกหรืออ่านครับ
10 วิครับไม่ได้อ่านครับ ผมไม่อ่านอยู่แล้วครับกฎตำรวจผมจะไม่อ่านเลยครับ
อ่ะ
ผมมีวินัยกับตัวเองครับ หมอก็ห้ามแบบห้ามพูดจาหยาบคายใส่ประชาชน ให้พูดจาเพราะๆน่ารักสะเดาะหูครับ
อืม
ก็ประมาณนี้เท่าที่ผมจำได้แล้วมันมีอย่างอื่นอีกแต่ผมนึกไม่ทันครับ แต่ผมรู้เรื่องวินัยหมอดี
ครับ มีคติประจำใจไหมครับ
คติประจำใจเลยเหรอคติประจำใจผมก็คือไม่พูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะ
อือฮึ ทำให้ดูเล่น
ไม่เดี๋ยวทำให้ดูว่าหมอเขาก็เล่นกันยังไง
แล้วถ้าเข้ามาเป็นหมอรอบนี้คุณจะลืมเช็คชื่อไหมคะ
ผมว่าไม่น่าลืมแล้วครับเพราะว่าเป็นบทเรียนแล้วตำรวจที่เป็นมาเมื่อกี้
โอเคค่ะ
เป็นบทเรียนแล้ว
หมอดียังไงในสายตาคุณ
สำหรับเกมนี้ใช่ไหมหมอใน
เกมนี้ด้วยเกมนี้ด้วย
roleplay ใช่ป่ะผมว่าหมออ่ะเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบเป็นเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นพระเจ้าแบบเสกให้ชีวิตเรากลับมามีชีวิตขึ้นมาใหม่ครับผมว่าดีนะครับถ้าไม่มีหมอนี่แบบถ้าไม่มีหมอแบบ มารอดูแลผู้เล่นอย่างเงี้ยก็แบบเราก็กดเกิดของเรามันก็ต้องหายหมดคิดว่าหมอเนี่ยแบบถ้าเป็น the best the พระเจ้าเลยดีกว่า the god เลยไม่ได้พูดเอาหล่อนะมันจริงๆอะ
ครับ
มันไม่มีหมอมันก็อันนี้นะ
เงินเดือนน้อยๆนี่รับไหวไหม
เงินเดือนผมว่าไม่สำคัญนะเพราะผมมาเล่นเพราะว่าผมชอบมากกว่าผมชอบมาเล่นเกมนี้และเป็นคน
อืม
ทำให้ผมผ่อนคลาย
ก็คือรับใช่ไหม
ใช่ไหมอะไรอ่ะรับก็รับสิ Are you okay?
พยายามเข้าเล่นหน่อยนะอย่าให้มีปัญหาแบบตำรวจแล้วกัน
ได้ได้ ส่วนมากตำรวจมันดราม่าเยอะครับเพราะผมก็ไปทำมาอูดราม่าเยอะกว่าหมออีก
เขาไม่ได้เป็นห่วงเลยหรอกเขาเป็นห่วงว่าเออให้เช็คชื่อหน่อยแล้วก็ให้
อ๋อ
เข้า
ได้ได้ครับ
เข้าเล่นหน่อยแค่นั้นแหละ
โอเคครับผม
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลาสอบไงมันก็เลยสอบได้
อ๋อโอเคครับ
ขอเน้นเรื่องการเช็คชื่อแค่นั้นแหละ
<laughs> โอเคครับผม
โอเคค่ะ
อ่ะถ้างั้นก็ตอนนั้นแล้วก็เรียไอส่งลิงก์นั้น ให้กรอกข้อมูลแล้วเข้ากลุ่มไลน์กัน
ผบ
ครับ
ถึงคุณตำรวจจะไม่รับกูก็เป็นหมอได้
โอ้โห
<laughs> ผมว่าของจริง
โอ้ยไปอยู่กับหมอ
หมอฟางดีกว่า
เอ๊ะได้แล้ว พีเอฟก็บอกว่าจะได้แล้วอยู่กับหมอฟ้ากันแล้ว
<laughs> มันอยู่ในช่วงเวลาสอบกูเลยสอบเมื่อกี้นี้เลย
ใช่เหรอ
<laughs> เออกูสอบเมื่อกี้นี้เลย
เรียนหมอ after หมอพี่ไม่เคยเป็นเลยอะพี่เอฟ
ไม่เคยเป็นเซิร์ฟนี่ครับรับยศใหม่ครับ
เซิร์ฟสอง
ตื่นเต้นนะครับ
เรื่อง
ตื่นเต้นอะไรวะ
เออตื่นเต้นเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เคยเป็นหมอครับ <laughs> หมอฟางทำไมนอนดึกจังอะครับ
ไอ้เดี๋ยวเสร็จฟังเข้าไปแล้ว
อยู่เล่นได้ก่อนก่อนเดี๋ยว
นี่นะมันมีเช็คชื่อด้วยกดคำว่า Doctor Server 2ไป
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
งานเช็คชื่อออกงานใบลางานหมอ
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่ไงเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยขวามือ
ไม่หมออยู่ไหนอยู่ไหนในเซฟอะ
นี่ไงอ๋อ การรหัส
ตลาด มาแล้ว
เข้า squad 1669
ตัวละครไม่เปลี่ยนชุดให้อุตส่าห์ไปเปลี่ยนชุดแล้วอะ <laughs> ดูดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ลงมา
โอ้โหตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจมารับยศหมอ เอาท่านผู้ชมเราเป็นหมอแล้วครับดูครับดูครับผมท่านผู้ชมดูครับดูครับ ดูครับ
เฮ้ย
เออให้ใจเย็นดิ เหมือนรีบอะครับ
เฮ้ยมันโป๊กมาแป๊บนึงนะ ได้ปะปะโรงพยาบาลขอเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปโรงพยาบาลไป
เนมกับ
อือฮึ
เนมกับเจมส์ ที่รบกวนเตือนเรื่องนักเรียนหมอได้ไหมอะรถเริ่มหลุดแล้วเนี่ย
ครับผมครับผม อ่าได้ครับพี่
ช่วยเตือนย้ำให้พี่หน่อย แอป
อ่าได้พี่ แมว
ไปปะครับไปปะครับ
ไม่รู้อารมณ์มันอะ
ฟัง
ว่าไงครับ
after ชุดเป็นบอก
สอนแล้วสอนแล้ว
ชุบเป็นอะไรครับ
ใส่บินอุบัติเหตุในเมือง5,000นอกเมือง7,500
ผมเนี่ย ถ้าโดนหน่วยงานยิงก็10,000ใช่ปะ
เก็บบิลช่างด้วยนะคะ
ไม่รู้นะ ไปอ่านในอ่านเออผมอยู่ไหนวะอยู่ในกลุ่มอยู่
เวลาถ้าจะเอารถเข้ามาทำไม เดี๋ยวก็ออกไปก็ไม่มีรถ
จริงเหรอ
ใช่รถมันก็คาอยู่ในวงไง
Locker room นี่ดิ EMS
ดีแล้ว
เอาดิ
ก็รวม
หน้ามันเป็นผู้ชายวะโอ้ไม่เอาไม่เอาลืมเปลี่ยนหน้า
อ้าว
เอาลงไปข้างล่างได้ไงอะ
มันมาเกิดข้างล่างอะ
เอาเมื่อกี้ยังเกิดข้างบนอยู่เลยอะ
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่เชื่อดูดิ
ไม่เมื่อกี้ฟางยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอะ
เนี่ย
ลงไปทำอะไรข้างล่างอะ
อยู่ข้างล่าง
แต่แล้ว
เดินลงไปเองอะ เบิกเมดคิดแล้วเหรอ
ใช่ไปเบิกแล้ว take med kit take bandage เค
เบนเด็ดเอามาทำไม
เอามาฮิวฮิวตัวเอง ไอฮิวตัวเองไม่ได้เดี๋ยวลืม
ฮิวก็ใช้ med kit
ใช่ใช่
อ่ะไม่เห็นเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
มัน bug เดี๋ยวให้เขารีตัวให้ละ สั่งเขารีตัวอยู่ สั่งลูกน้องรี
รีตัวแล้วจะมาอันนี้ทำไม
ไม่รีตัวละคร
อ๋อ
ต้องออกเข้าใหม่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
บอกแล้วเอาไม่ได้หรอก
เอาได้
ใช่เหรอ
นี่มาออกมาดิ ยังอยู่
ไม่ได้ติดวงเหรอ
ไม่ติด เถียงเถียงเถียง <laughs> นี่เห็นไหมมาแล้วมา
รถหมอข้างหลังก็เบิกได้
ใช่ไหม รถตัวเองดีกว่าแรงดี <laughs>
มันต้องลอง BM
โอ้รถหมอเคยขับหมดแล้ว
เฮ้ยยังมันมีเพิ่ม
ผมเคยขับหมดแล้ว
เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆวันนี้
จะเป็นรถใหม่ <laughs>
BM speed เท่า top speed เลยนะ ก็คือเหมือน
แต่เลี้ยวต้องเผื่อโค้งไว้หน่อยแบบช่วงเลี้ยวประมาณรถ10
ก็เหมือน
ล้ออะ
เอาง่ายๆครับ
อารมณ์
ผมไม่มีรถคันไหนที่ผมขับไม่ได้อะ
i8 เราให้มันขับอารมณ์ i8 อะ BM อะ พังง่ายไปหน่อย เดี๋ยวรอเขาแก้
เอา
อยากลองชุบครับลองชุบไปเฉย
อ่ะ
ลองชุบ
อี
ห้ามพากันเล่นนะ
อี
นี่
คนวะในนั้น
ลองชุบลองชุบลองงานลองงาน
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
คนตายคนตายคนตายหมอ
สั่งเขารีตัวอยู่
หมอกี่คนวะ
คนตาย คนตายหมอ
รีตัวอยู่รีตัวละครอยู่เดี๋ยว
คนตายคนตาย
ในเซิร์ฟหมอกี่คน
ออกเข้าใหม่
คนตายคนตาย
ในเซิร์ฟหมอกี่คน
เออออกมาแล้วอ่ะ ดูรอบ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยากดูแลเธอแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไรจะคอยนั่งข้างๆเวลาที่เธอนั้นเหงาใจจะเป็นคนคอยซับน้ำตาเวลาที่เธอไม่เหลือใคร